สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Samkok NewForce กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เรามาพูดคุยกันสักหน่อยเนาะเกี่ยวกับการรวมเซิร์ฟนะครับครั้งอันนี้เนี่ยเป็นการรวมเซิร์ฟห้าเซิร์ฟเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกันนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้อ่าประมาณที่กว่าๆเนาะที่รวมเซิร์ฟกันมานะครับก็เขาเรียกอะไรนะเราก็มีการพัฒนาตัวละครจากในส่วนของฉลองการรวมเซิร์ฟใช่ไหมครับเราก็ได้ของรางวัลกันมานะครับแต่จุดหนึ่งนะครับที่ดีนะครับก็คือเรามีสมาชิกนะครับแล้วคนในเซิร์ฟเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเรารวมเซิร์ฟมาห้าเซิร์ฟนะครับทำให้เราสามารถอะไรครับปฏิญาณกิลด์นะครับก็จะเต็มไปหมดเลยก็คือจะครบนะปกติเนี่ยในเซิร์ฟสี่สิบแปดเนี่ยนะฮะสองกล่องเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะ <laughs> นะครับแล้วก็การต่อสู้ในส่วนของกิลด์รวมวีรบุรุษอะไรเงี้ยก็มีเอ่อในการตีคนตีเยอะเนาะนะครับอันนี้ก็บรมบรมอาจารย์สามแล้วนะอ่าเห็นป่ะ นี่ครับอันดับของเรานะก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เป็นอันดับที่สองนะครับแต้มของเรามานะอ่านอนมาเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะมีการพัฒนาเนาะตอนแรกเลยนะครับระดับของเรานะเราจะอยู่ที่อะไรครับเราจะอยู่ที่แบบเออมันจะมีอะไรอ่ะอันดับเนาะเออเราจะอยู่ที่สีเขียวเนาะอ่าอยู่ที่สีเขียวนี่เนาะแล้วเราก็พัฒนามาเป็นสีลุ้งแบบนี้นะอ่าเห็นป่ะมีการพัฒนาแบบอย่างดีมากๆเลยนะครับนี่มีรางวัลนะ อ่าของเราแบบนี้นะรางวัลซีซั่นเห็นป่ะปรมาจารย์เห็นป่ะปรมาจารย์หนึ่งนี่คืออันที่สามแล้วนะอ่านะครับนั่นหมายความว่าเราก็มีการพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ ต่างๆยานบูกิวอะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่ม damage ในส่วนตรงนี้ได้นะครับแล้วที่สำคัญนะทดสอบกิลพวกนี้นะเราก็ทดสอบได้ไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามีคนตีอยู่อยู่เรื่อยๆแบบนี้นะครับตรงนี้เห็นไหมอ่ามีคนตีพวกบอสพวกอะไรนี้ด้วยนะแล้วก็เรามีการพูดคุยกันเพิ่มขึ้นเนาะนะฮะแต่นะครับนอกจากเออมีคนเยอะนะอ่ามันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่นในส่วนของอะไรครับในส่วนของเอ่อเวลาที่เราทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะมีเอ่อมามีแบบเซิร์ฟอื่นนะมีห้าเซิร์ฟที่เรามีห้าเซิร์ฟเนี่ยอันดับที่หนึ่งทั้งห้าเนี่ยครับก็อะไรนะก็เหมือนกับแข่งขันชิงรางวัลกันนะอ่าอย่างเช่นอันเนี้ยผมได้อันดับสองนะปกติผมได้อันดับหนึ่งนะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะนะครับเพราะว่าอันเนี้ยได้ได้ในส่วนอะไรครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยได้แน่นอนนะครับแต่ว่าจะมีในส่วนของอะไรครับสองเซิร์ฟเนาะที่เขาได้อันดับหนึ่งมาเนี่ยนะครับก็อาจจะตกลงไปนะทำให้ไม่ได้อะไรครับไม่ได้ตัวละครนะในส่วนตรงนี้นะปกติเนี่ยถ้าหาครบหนึ่งร้อยครั้งปุ๊บนะเขาก็ได้ตัวละครแล้วนะครับเออหนึ่งสองสามเนี่ยได้ตัวละครแล้วแต่ว่านับจากนี้ไปนะหลังจากรวมเซิร์ฟนะแล้วอนาคตอาจจะรวมอีกเป็นห้าเซิร์ฟเป็นสิบเซิร์ฟเนี่ยก็นะครับรางวัลอันดับรางวัลนี่นะครับก็จะลดหลั่นลงมาอีกเรื่อยๆเห็นป่ะอย่างเช่นเอ่อที่หนึ่งนะอ่าเป็นผม แล้วเซิร์ฟสี่ สี่เก้าเนี่ยก็เป็นอีกคนนึงนะครับเขาก็ได้รางวัลพวกนี้มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของตัวละครตำนานตัวละครระดับเทพมารอยู่เรื่อยๆถูกไหมครับอ่า แล้วก็อีกอันนึงนะฮะที่เสียผลประโยชน์มากๆเลยนะสำหรับการรวมเซิร์ฟนะอันนี้ครับทดสอบมหาเทพอันเนี้ยนะครับห้าเซิร์ฟเนี่ยนะครับมันจะมีหนึ่งคนนะครับที่ได้อันนี้ครับนี่ status อันนี้ถูกไหมอ่าห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ประมาณอ่าห้าสิบล้านเนาะนะครับสำหรับ สายานี้นะครับห้าสิบล้านเนาะแล้วก็ห้าสิบล้านนี่นะครับถ้าอันนี้อาจจะมองไม่เยอะแต่ถ้าหากว่าสิบครั้งนะครับมันก็จะได้ค่าพลังห้าร้อยล้านเนาะนะครับแต่ว่าถ้าค่าถ้าพื้นฐานค่าพลังเราสูงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นหลักร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยห้าร้อยล้านได้เลยนะครับอ่าเพราะว่าค่าพลังเนี่ยเรามีการพัฒนาเรื่อยๆเนาะแล้วก็พื้นฐานนะค่าสตาร์พื้นฐานเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกไหมอ่าตรงเนี้ยเสียผลประโยชน์ไปมากเลยนะเพราะว่ามันเป็น limited มากๆเลยนะสำหรับพวกอ่าอะไรฉายาเหล่านี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ที่สองมาก็ไม่ได้ฉายานะอ่าเนี่ยฮะอย่างเช่นเนี่ยถึงแม้ว่านะครับจะเติมเยอะแค่ไหนในการเปิดตัวละครนะครับอย่างนี้นะ เติมเยอะแค่ไหนนะครับไม่ว่าคุณจะเติมมันเหมือนกับเปิดเป็นพันเป็นหมื่นเป็นอะไรก็แล้วแต่นะแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะในในเซิร์ฟเนี่ยนะครับไม่สามารถทำ damage ได้เยอะนะเท่ากับอันดับที่หนึ่งอย่างผมนะ <laughs> นะปกติเนี่ยถ้าหากอันดับหนึ่งอีกห้าเซิร์ฟเนาะเขาก็จะได้เนี่ยไปเพิ่มค่าพลังของเขาเนาะความห่างมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะอย่างเช่นอาทิตย์หนึ่งอ่ะไม่เป็นไรนะห้าสิบล้านเนาะอาทิตย์ต่อไปเป็นร้อยล้านนะฮะสองร้อยล้านสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยล้านเนี่ยเนี่ยเริ่มเห็นความต่างแล้วเนาะสำหรับค่า status พวกนี้นะแล้วค่าฮิตเนี่ยเนี่ยก็ผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่เห็นผลมากเท่าไหร่นะแต่ว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีคนเล่นสายหลบเนาะค่าฮิตเนี่ยความแม่นยำนี่นะครับก็มีผลเหมือนกันนะอ่ามีผลเหมือนกันมากๆเลยนะครับก็เก็บสะสมไว้ก็เป็นเรื่องที่ดีนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะที่เพิ่ม status นะมันจะมีทุกผมว่าประมาณทุกเดือนนะนะก็คือในส่วนของเอ่อแพ็กเกจนี้เนาะแพ็กเกจเอ่อตรงนี้นะครับ ผลงานเออผมไม่แน่ใจนะว่าอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าเออมันจะมีแพ็คอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ตรงไหนแน่เดี๋ยวผมดูกัน มันจะมีแพ็คหนึ่งนะเติมเงินใช่ไหม เออจะมีแพ็คพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ร้านค้าแพ็คแพ็ครายเดือนอะไม่ใช่ เออโบนัสมั้ง อันนี้แพ็คสะสม อืมผมเจออยู่อันนึงนะ ผมเหมือนเจออยู่อันนึงอ่ะ ที่มันเป็นแพ็ค คองทุนสุดคุ้มป่ะ อ๋อไม่ใช่ มันจะเป็นแพ็กเกจนะครับ เอ่อ แพ็กเกจที่มันจะให้กับอะไรนะ มันจะให้ตาเนาะ ป้ายอะไรพวกนี้นะ อืม ผมหาไม่เจอ มันเป็นแพ็คแบบนี้แหละนะครับ อืม อ๋อ ป้ายลบ active วันนี้นะ นี่ครับ มันจะมาทุกเดือนนะ อันนี้ แต่ว่าเราต้องเติมเท่าไหร่ครับ เราต้องเติมหนึ่งร้อย เอ้ย หนึ่ง เอ้ย สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะฮะ ทุกครั้งเนาะ มันจะได้สร้าง stat พวกนี้ แต่ว่าผมมองว่านะ ในส่วนตรงนี้เนี่ย ของรางวัลมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะนะครับ แต่ผมว่าในอนาคตเนี่ย ไอ้ป้ายเนี้ยนะครับ น่าจะมาขายนะ ขายอีกทีนึงนะครับ อ่า นะครับ ก็ข้ามไปก่อนนะฮะ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ ก็จะมาเก็บตกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนต่างๆเนาะ อันแรกเลยนะ ที่จะเก็บตกก็คืออันเดียวแหละนะครับ จะเก็บตกในส่วนตรงนี้ครับ ดับศูนย์เตียวเซียนนะครับ ผมต้องการได้แค่เอ่ออีกหนึ่งตัวเนาะ แล้วก็ถ้าวันจันทร์ปุ๊บวันพรุ่งนี้นะ ก็ได้อีกหนึ่งตัวนะ ก็สามารถทำห้ายานได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยฮะ จะมาสุ่มกันเลยนะครับ อันนี้ครบแล้วเนาะ อ่า เรียกมาครบเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรามี หกสิบห้า อันนะครับ แล้วก็แพ็คเนี่ยเรายังไม่ได้ซื้ออีกสองอันเนาะ นะครับ แพ็คแรกนะครับ ก็อีกห้าอันเนาะ ก็เป็นเจ็ดสิบนะ ก็ไม่พอ ไม่พอการันตีขาดอีกเก้าเนาะ หรือว่าจะมีอีกแพ็คหนึ่งนะครับ ก็ ยี่สิบห้า อันนะ อันนี้การันตีได้แน่นอนนะ แต่เราต้องเสีย เก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์เนาะ เรามาดูกันหน่อยนะครับว่านะฮะ ผมจะขอแบบอะไรขอสุ่มเลยกันแบบว่าซื้อมานะ อ่า เจ็ดสิบ นะ แล้วมาดูกันนะครับว่า เราจะการันตีหรือเปล่านะ ถ้าการันตีเนี่ยผมต้องซื้อแพ็ค เก้าจุดเก้าเก้า นะ ยู เอส ดอลลาร์นะ โอเค เรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะ สำหรับดับศูนย์เตียวเซียนนะฮะ ว่า เออเราเนี่ยนะครับจะการันตีหรือเปล่านะ หวังว่าไม่การันตีนะ ขอให้มาก่อนนะครับ โอ้โห การันตีนะครับ โอเค ไงก็ต้องซื้อนะ อ่า โอเค ซื้อนะฮะ ซื้อมานะครับ ก็ การันตีจริงๆด้วยนะครับ โอ้โหนะ คือถ้าไม่มาการันตีเนี่ยเราก็จะประหยัดเงินไว้ได้นะ แต่เมื่อไหร่ในการันตีมาก็การันตีครับ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ใช้จ่ายเยอะเนาะ อ่า เราก็เหลือแพ็คไว้ให้เนาะ โอเค อันนี้เรารับมาเลยนะ การันตีมาแล้วเนาะ แล้วก็กิจกรรมจำกัดเวลาเติมสะสมเนี่ยนะครับ เราก็ เติมเงินเลยมานิดหน่อยนะฮะ อ่า โอเค ก็ก้าวย่างมั่งคั่งนะ เราก็เล่นไปแล้วนะ นะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะ อ่า นะครับ แล้วก็ในส่วนของอันนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ผมกำลังคิดว่านะ ผมจะดองไว้ก่อนนะ เผื่อว่าพอในส่วนของระดับตำนานที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับ ระดับตำนานหมดปุ๊บ มันก็จะมีระดับที่สูงขึ้น ระดับตำนานในตอนนี้เนี่ยก็อาจจะไปอยู่ในตู้นี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยดองไว้นะ ดองของไว้ก่อนนะ อ่า ไม่รู้ว่าตู้แยกตู้อะไรนะ ดองของไว้ก่อนนะ นะครับ อ่า นะ แล้วก็ในส่วนของก้าวย่างมั่งคั่งนะ รอบนี้นะ ผมว่าประมาณสักร้อยสิบพอละนะฮะ นะ ประมาณนี้ก็เราก็ได้ของมาเยอะทีเดียวนะ เห็นไหม อ่า ยังไม่ได้ใช้นะ อ่า ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ก็อีกแปดอันเลยอะนะครับ อีกแปดอันเลยนะครับ อืม แต่ว่าตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจกันนิดนึงเนี่ยก็คือเราจะเอาปลุกพลังนะ อ่า มาเพิ่มพลังกันเลยดีกว่านะ เนี่ยเพิ่มแบบว่าอะไรนะปลดนะ ปลดดาวตัวละครกันสักหน่อยนะครับ โอเค เรามี ยี่สิบ อันนะ เอ่อ ตอนนี้นะครับ ผมเพิ่งเปิดในส่วนของอะไรอะ เปิดในส่วนของซูมาอี้นะ เอ่อ ครบสามตัวแล้วนะ ตอนนี้ก็สามารถทำเป็น ยี่สิบ ดาวได้แล้วนะ อ่า เพราะฉะนั้นเราจะมาทำซูมาอี้กันก่อนเลยนะครับ ยี่สิบ ดาวคือตันแล้วเนาะ อ่า โอเคครับ แล้วเราก็มาเพิ่มพลังกันครับ เป็น ยี่สิบ สักทีเนาะ อ่า นี่ครับ เพิ่มมาเท่าไหร่ สามร้อยล้านเลยป่ะ เพิ่มมาเท่าไหร่ สามร้อยป่ะ สาม สามสิบกว่าล้านเนาะ อ่า นะครับ เพิ่มมาสามสิบกว่าล้านนะ แล้วก็ เอ่อ มันจะมีตัวไหนอีก อ่า จูกัดเหลียงนะครับ
อยากได้ผลประโยชน์คำนึงถึงผลเสียไม่อยากแต่ช่วงความล้มเหลว
อ่า จูกัดเหลียงเราไปก่อนเลยนะครับ
เมื่ออยากได้ผลประโยชน์คำนึงถึงผลเสียไม่อยาก
สี่ก็เหลือแปดเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูนี่ดีกว่าเนาะ เอ่อ ตัวที่แบบได้ง่ายหน่อยนะ แกนกลางใช่ป่ะ อ่า กุยแกหนึ่งตัวแล้วมั้ง จิวยี่นะครับ แล้วก็ทางซุนเซียงนะฮะ เอ่อ เตียวเซียน แล้วก็ตั้งโต๊ะเนาะ ไอ้พวกนี้เราทำแบบปลดแล้วเนาะ เรียบร้อยนะครับ เราก็ เอ่อ ตั้งโต๊ะเนี่ย เออ ใช้สองเนาะ เป็นสาม อ่ะ เป็นสี่ อ่ะ เป็นห้าเลยนะ เออ ขาดอีกสองใช่ป่ะ เอ่อ แล้วก็ง้อเนาะ เพิ่มให้จิวยี่ก็ได้มั้ง เพิ่มอีกห้าล้าน เนี่ยนะ อันนี้ทางเจียงเรามีแล้วนะ แต่ว่าเราก็ต้องรอหินอีกอะ หมดใช้หมดแล้วนะ <laughs> หินใช้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะ โอเค แล้วก็สมบัติกิวว่าไง หินจิตใช่ไหมที่เราเปิดกันมาเมื่อกี้เนาะ อ่า อัพไปครับตอนนี้ อ่า โอเค อ่า สัตว์เทพนะครับ โอเค ก็จะเป็นสิบขั้นสิบสองเนาะ โอเค อัพไปก่อนนะครับ อ่า นะฮะ อันนี้เราพัฒนาไปเรื่อยนะ นะฮะ เรื่อยๆเลยนะครับ ก็เกือบพันหมดแล้วนะ นี่ครับ นี่ครับ ค่าพลังของเราก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ เออ เห็นปะ ก็นะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะ เราก็รอนะ ในส่วนของไอ้หินป่นนะ มันมีหลายตัวนะที่เราจะพัฒนาได้นะ แล้วก็ในส่วนของการสุ่มนะ เดี๋ยวผมจะเก็บสัก สองพัน เนี่ยนะ แล้วก็เปิดกันทีเดียวนะ อ่า นะครับ วันนี้ สี่ร้อย แล้วนะครับ สะสมไว้หลังเขาเลยนะ ใกล้ๆตอนสิ้นเดือนนะ นะฮะ มันจะมาอาทิตย์สุดท้ายนะฮะ อ่า มาเปิดไปใช้จ่ายกันดีกว่านะ นี่ผมเริ่มสะสมแล้วนะ ถึง สองพัน นะ เรามาดูกันนะว่าเราจะอัพแกนกลางได้ขนาดไหนนะครับ สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับ ก็อัพ ตั้งอัพน่าจะเพิ่มพลังเยอะแหละนะครับเราเพิ่มความสามารถของตัวละครให้มากขึ้นด้วยนะแล้วก็มีการตกปลานะครับมีใช้จ่ายตกปลา มีใช้จ่ายในส่วนของอาวุธเทพใช้จ่ายของสัตว์เทพใช้จ่ายของอะไรก็แล้วแต่นะเราก็สะสมมานะตั้งแต่วันนี้เนาะอ่าเราก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับในส่วนตรงนี้นะ อ่านะครับ ก็เล่นเรื่อยๆแหละนะตอนนี้เราก็ตันไปหลายอันแล้วเนาะศาสตราเทพเราก็ตันไปแล้วนะครับนี่เหลืออันนึงนะเหลืออีกสิบนะ <laughs> เหลืออีกสิบอันนะอ่าก็รออีกนิดนึงนะเดี๋ยวก็ตันนะอันนี้คือสำคัญสำคัญตันหมดแล้วเนาะแล้วก็ในส่วนของสัตว์เทพเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยว่าในทีนึงแล้วกันเนาะหรือทำเลยดี ทำเลยดีไหม ก็ทำไปดีกว่ามั้งอืม เดี๋ยวตัวต่อไปผมเอากวางแล้วกันเนาะกวางให้เต็มเลยนะ เออ เดี๋ยวผมว่ากวางแล้วกันนะ ไหนๆก็เพิ่มละนะครับขอกวางไว้ให้มันตันแล้วกันสักตัวหนึ่งนะครับ เอ่อก็จะเลือกอันนี้เป็นเอ่อสัตว์เทพแดงเลือกเองนะครับ อ่านะฮะ สัตว์เทพแดงเลือกเองนะวันนี้กวางน่าจะตันเนาะ คิดว่าน่าจะตันแหละนะฮะกวางผมเอาสักสี่ตัวได้ไหม เอาสักสี่ตัวก่อนเนาะ เอ่อ อ่ะมาอัพกันนะ โอเคเพิ่มมานะฮะ อ่าต้องใช้นะใช้หินพลังสัตว์อีกนะ โอเคเดี๋ยวไปซื้อก่อนนะ ปลุกพลังสัตว์อ่ะ อ่าต้องใช้เยอะหน่อยนะครับ อ่ะซื้อมาสองอันก่อนนะครับ แล้วก็ มาซื้อนี่หน่อย เออหมดเลยนะ โอเคไปต่อครับ โอเค โอ้โหขาดอีกสิบใช่ป่ะไม่ใช่ปัญหาครับ <laughs> อ่าใช้เยอะเหมือนกันเนาะ อ่ากวางไปหมดเลยแล้วกันนะ นี่ครับ อีกนิดเดียวเนาะนะฮะอีกนิดเดียว ก็จะตันแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวยี่สิบอ่ะปลดสักหน่อยแล้วกันนะ เอ่อ ย่อยเลยนะ เอ่อ รีไซเคิล มีรีไซเคิลป่ะ แล้วเราก็ไปเลือกนะครับแลกสัตว์เทพนะ เป็นกวางเนาะ อ่าได้สิบอันเนี่ย พอป่ะ ไม่ได้มั้งไม่ไม่ไม่ทันไม่ไม่อะไรนะ อัพดาวไปก่อนแล้วกัน ขาดอีกขาดอีกสิบนะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะ นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ แต่ผมคิดว่านะ เดี๋ยว เออเดี๋ยวใช้จ่ายเนี่ยนะ กวางน่าจะตันนะ จนได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปจัดการตัวอื่นเนาะนะครับ ผมก็จะไล่เนาะ อันนี้ผมก็จะไล่ตัวละครนะ เหมือนกับวานอนนะครับ แล้วก็พวกแมวพวกเนี้ยทำให้ห้าก่อนเนาะ อ่า เราค่อยไปขึ้นไปเหมือนกับระดับยานแบบนี้นะ อ่า ระดับสูงขึ้นนะ ดาวดาวหกแฉกเนาะนะครับ ไฟลูกไฟเขียวนะ ให้ให้ได้ห้าทั้งหมดก่อนละกันเนาะ อ่า เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับสำหรับสัตว์นะต้องใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ โอเคนะฮะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนาะก็ย่างมั่งคั่งเราก็ไม่ได้อะไรมากนะ โอเค ก็สำหรับนี้นะเราก็นะครับบอกถึงเรื่องเกี่ยวกับเอ่อรวมเซิร์ฟมีข้อดีข้อเสียยังไงกันในบ้างนะครับ แล้วก็เราก็มาเปิดเนาะเปิดในส่วนดับศูนย์เตียวเซียนนะฮะให้ได้อีกหนึ่งตัวนะ <laughs> ก็ไข่หนึ่งตัวนะครับ เราก็เป็นห้ายานแล้วนะครับสำหรับดับศูนย์เตียวเซียนเนาะ
คือความว่างเปล่า
อ่านี่ครับ
ซึ่งแล้ว
ไข่อีกหนึ่งอันนะพรุ่งนี้ได้รางวัลมานะครับ
การ
โอเค เรียบร้อยนะฮะสำหรับเตียวเซียนห้า ห้ายานเนาะนะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับมีตัวละครนะ เตียวเรียวเนาะเตียวเรียวนะ ผมคิดว่านะจะทำไม่ไม่เยอะละไม่ถึงห้ายานแล้ว เพราะว่าอีกสองตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะมีตัวระดับ มากขึ้นกว่าตำนานเนาะนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะเก็บสะสมคูปองนะไปเปิดตัวระดับตำนานระดับเหนือกว่าตำนานใหม่นะซึ่งเท่มากๆเลยนะครับสำหรับตัวพวกนี้นะโอเคนะสำหรับนี้ก็รอไปก่อนลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาเปิดในส่วนของเตียวเลี้ยวกันนะครับ สวัสดีครับ